หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เรื่องการเงินของคุณค่ะ ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราจะต้องทำอะไรด้วยตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงิน การใช้จ่ายต่างๆ รวมไปถึงการที่เราจะต้องแบกรับอะไรในหลายๆเรื่องนะคะ สิ่งหนึ่งคือวันนี้คุณจะต้องพึ่งพาตัวเอง แล้วในทุกๆอย่างนั้นคุณจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณต้องทำนะคะ เราจะมีเรื่องที่ทำให้เรานั้นต้องแก้ไขปัญหา เราอาจจะไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเห็นคลิปนี้อยู่ในวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำนั้นคุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง และเราจะตัดสินใจไปได้อย่างไร ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณนั้นจะต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขปัญหาค่ะ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแม้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เข้ามา มันอาจจะทำให้เรานั้นต้องคิดมากคิดหนัก และต้องเจ็บช้ำน้ำใจ รวมไปถึงจะต้องหาทางแก้ไขแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างใหญ่ แต่คุณจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวนั้นไปได้ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าหากว่าคุณไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ลองสงบใจสักนิดหนึ่ง ลองอยู่กับตัวเองสักนิดหนึ่งค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ลองปล่อยเวลาให้มันเดินไปนะคะ แล้วคุณจะสามารถเห็นหนทางโอกาสต่างๆด้วยตัวของคุณเอง ถ้าหากว่าคุณจะคิดไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นต้องบอกว่าในวันนี้การช่วยเหลือนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลให้กับตัวคุณเองในทางที่ดีนัก ฉะนั้นค่อยๆคิดค่ะ แล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณทำได้ในปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้ววันนี้จะเป็นวันที่คุณนั้นประสบความสำเร็จและมีความสุขได้กับในทุกๆปัญหาที่คุณเจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานก็ดี คุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ